ต้นไม้ล้มแล้ว ต้นอะไรเนี่ย เชื่อเตียนตะตมโตเตเชื่อ ต้นตาเชื่อโอ้ย เหงื่อเข้าตา เหงื่อเข้าตาครับพี่น้อง เนี่ยต้นไอ้ดอกหญ้าดอกไม้กวาดนะที่ก็ทำไม้กวาดนะ ที่นี่เป็นที่บ้านคุณทาคุณแป๋วนะครับ เขาก็มีงานเสริม อาชีพเสริมก็คือ <laughs> ทำไม้กวาดขายนะครับ เดี๋ยวไม่นานเดี๋ยวเขาก็จะ นำ เอ้ยอะไร นี่ดักอยู่ อ๋อดักอยู่ ต้นอะไรต้นเชียดต้นอะไรหรือเปล่า โอเคโอเค อ้าวจอดอีก ตันเจเชตันโบนุเตชิ อันดามอนเตโตโดโนโมโนเตชิเตตตานโมโนติชิ โอเคไปต่อ อ๋อก็บอกให้เดินช้าๆไม่ต้องรีบใกล้จะถึงแล้ว เพราะว่าที่มาแล้วก็เดินตามหลังอยู่เพียบ แล้วก็ สองข้างเดี๋ยวพอเราเดินถึงตรงไหนนะเขาก็คอยว่าถ้าตรงทางเดินเดี๋ยวเขาจะลงมานะ จะลงมาโอ้ย แถวนี้เหม็นยา อะไรนะ ยาเคมียาอะไรเนี่ย นี่คืออะไรเป็นบ่อน้ำซับหรือเปล่า หรือเขาทำทางขึ้น ทำทางขึ้นมั้ง จกดินแล้วก็ ทำทางขึ้นแต่ว่า ดูเหมือนว่าจะมีน้ำไหลตรงนี้ด้วยนะ หมายถึงว่าถ้าน้ำจะไหลเนาะ เป็นชั้นๆขึ้นมา เป็นชั้นๆเนาะ อาจจะมีเป็นทำทางขึ้นไป มีต้นยางพาราหรือเปล่า มันจะทำทางขึ้น ไปกรีดยางมันทางนี้ ดูความอดทนอดกลั้นเนาะของพี่น้องประชาชนเนาะ